ไอ้เหี้ยกูแหลกกับ Free Fire เหี้ยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมเข้ามาเบิ่งกันนะครับ แล้ววันนี้เรามาเล่นแบบไม่มี skin นะครับ คือกูไม่ได้ใส่เหี้ยมาเลย คือเล่นแบบสมจริงไง เกมมันสมจริงเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยโทรศัพท์กูมันกากหรือไงเนี่ยเกมมันแหลกอย่างวะแล้วเมื่อกี้มีคนลงมาไหมเนี่ย คิดว่ากูเล่นเกมนี้ไม่เก่งนะอุ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยปืนเหี้ยอะไร อ๋อเน็ตอ๋อหมดตี้เลยอู้เคลียร์ อู้ครองเมือง ไอ้19เฟรม Free Fire กินสเปคจัดสู้คู่ เกม เฮ้ย คุณเทพคุณเทพลองคุณเทพ ตาย คิดอะไรวะ ทุกคนระวังทุกคนระวังนี่ เปิดอะไรไม่รู้อ๋อบินไปไหนวะ โอ้ลูส อ๋อขี่รถเลย โคตรแรงบอกเลย กูต้องเต้นใส่นี่ บอกเลยเอาโอ้กูจะมาโชว์ท่าเต้นอุตส่าห์เติมมาเลยวะอุ้ยนี่ดูนี่ดูกูโอ้โห ยังโหดอ่ะ มันใช้ระบบอะไรเดินวะอยู่ก็ลอยไปเกมนี่
พบศัตรูแล้ว
เฮ้ยเหี้ยตัวแบก เบิร์สโดนไม่โดนปะ โอ้ ปืนเหี้ยเนี่ย โอ้โหปืนเหี้ยเนี่ย มา ไอ้เหี้ยปืนไอ้เหี้ยยิงกูกอดแต่ไอ้เหี้ยเงินมึงต้องลงไม่ต้องคุ้มเหรออ๋อ มันโอ้โห เป็นงาน โอ้ โอ้แต่ละคนโอ้โหไม่มีกูไม่ชนะนะเนี่ยโอ้อะไรวะโดนแล้วดวงเข้าหลัง เขาจะทำยังไงครับเขาจะทำยังไงโอ้โห กูไม่ต้องเกี่ยวที่ชุดแน่เลยเฮีย เสื้อผู้อยู่รอดเลย โอ้โหนี่แหละโชว์ความเป็นแมน เฮียซาสึเกะ เฮียซาสึเกะใส่กางเกงนารูโตะ เว้ย มาลงวัดไปเลยเนี่ย แบบนั้นแหละ เอาไปไหน ไม่เป็นงานวะ เอาจริงแล้ว เราจะไม่มีการติดเล่นแบบเมื่อกี้ กูได้สกิลเหี้ยเนี่ย อุ้ย มาว่ะ มีสกิลฟรีแล้วเนี่ย ได้รับครู คือเหี้ย มึงพูดภาษาไทยดิเหี้ย เอากดชาร์จ เฮ้ย คน คน อุ้ย ความแม่นยำ อะไร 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 เจ็บนะ เจ็บ เจ็บ เปลี่ยนเป็นลูกซอง เอา หลบ หลบ นี่ อยู่นิ่งๆ สิวะ โอ้ ชิบหาย กูพลาด วิ่งมาแล้ว อุ้ย มันจะดีด มันจะดีดนี่ เกิดคำทัดอันนั้นน่ะ กูยังไม่ได้วางเลย เฮ้ย โอ้ยแล้ว โอ้ย เหี้ย กู เหี้ย คนไทย คนไทยไปไหนเหี้ย นี่อะไรเนี่ย โอ้ อะไรเนี่ย เหี้ย แม่งถ่ายรูปว่ะ ไอ้เหี้ย โอ้โห เค ต้องโพสต์นะ ต้องโพสต์ นี่ โพสต์เลย โพสต์ โอ้โห X-Men นี่มีท่าเกาไข่ เดี๋ยวกูถ่ายส่งลงกลุ่มห้องเรียนแน่ไอ้เหี้ย ตัวตึงของแท้เลย สกินปืนก็ไม่มี เกมมีผลจังวะ ทั้งสกินปืนทั้งเหี้ยเนี่ย นี่อะไรเนี่ย กูเอง กูเอง ยิงอะไรกันวะ ยังไม่เห็นเหี้ยเลย มองเหี้ยไม่เห็นเลย ภาพมันดินน้ำมันเกิน ช่วยด้วย มองไม่เห็นอะไรเลย เหี้ย ไป เฮ้ย ยังไง ยิง ยิง กด ยิง กด ตายสิวะ โอ้โห ไม่ตาย เออ เอา อยู่ๆ ก็ล้มมาแล้ววะ โอ๊ย อ้า โอ้ย เกือบตาย โอ้ เห็นไหม สวนกูแทบตาย ยิงแม่งกว่าจะตาย ไม่สมดุล GM GM อัตโต ช่วยด้วย GM เกมไม่สมดุล ไอ้เหี้ย สับโฉบ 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 มี เฮ้ย ด้านหลังกู ตาย ชุบไม่ทัน ตาย พวกมึงตาย เหี้ย โอ้ พวกควยเลย โอ้ แตกหมดแล้ว โดน มันต้องวิ่งมาสิวะ ไอ้พุ่มไม้หัวเว้ย เจ็บนะ โอ้ย อย่าเสาให้ โอ้โห เกมดินน้ำมัน เกมโง่เหี้ย วัยรุ่นสงกรานต์ นี่ โอ้โห โคตรแซ่บอะค่ะ
ได้ปืนแล้ว
โอ้โห ปืนรัวเนาะ โอ้ย กูขี่เหี้ย เกมแม่ง โอ้ย
ช่วยด้วย
โอ้ย โอ้ย ใครยิงกัน โอ้โห ปืนโคตรรัว เฮ้ย เฮ้ย เอา โอ้ย ยังโหด กูมีสกิลเหี้ยด้วยเนี่ย
ขอของหน่อย
พลังไฟ พรุ่งนี้แม่งก็จะสอบแล้ว แต่กูมาเล่น freefire เนี่ย ไอ้เหี้ย กูนี่มันลูกเหี้ยจริงๆ ไอ้สัส แขนเหี้ย นอนเล่นปวดแขนเว้ย มีคนยิง เจ็บ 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 ดาว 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 ไป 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 บวก บวก อ้าว โอ้โห เท่ คน นี่ไง กระโดดยิง นี่ไง ยิง โอ้ย
Triple kill.
เก่งมากเหรอคะสาว นี่เต็มหัวเลย เฮ้ย มึงเห็นช็อตเมื่อกี้วะ เฮ้ย กูโดดยิงหัว เหี้ย บอกเลยกูโปร เหี้ย ไอ้บอกกูไม่โปรนะ พูดอะไรของกูวะ กูกำลังจะพูดอะไรวะ ลืม เวลาพูดเยอะๆ แล้วมันเออ ไอ้เหี้ย กูเปลี่ยนท่านั่งก่อนดีกว่า เออ เออ มาแล้ว มากลับมาแล้ว ทำไมเกมมันไม่เดือดเลยวะ เล่นอยู่โรงเรียนนี่แม่งแบบ เจอแต่เหี้ย สัตว์ เจอเด็กน้อยที่โรงเรียนไอ้เหี้ย โดนเด็กน้อยตบไอ้สัตว์ เล่น freefire กูมองไม่เห็นคนไอ้เหี้ย มึงก็ยิงตัวเหี้ยสิวะ ยิงไปแล้วเหรอ อ๋อ ติดกระทะไอ้สัตว์ เออ เออ ไอ้เหี้ย โกโกวาสัตว์ โกโกวา ไอ้เหี้ย โกโกวาแม่งลงมายิงคนแทนไอ้เหี้ย กูกลัวแล้วเนี่ยไอ้สัตว์ เหี้ย ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้เนี่ยเหี้ย
Dominating.
เฮ้ย กูก็ว่า กูว่า โอ้ โอ้ โอ้ย ระเบิด โอ้ย เก่งขนาดไหนเนี่ยไอ้เหี้ย เอานี่ อุ้ย กูชนะไอ้เหี้ย โอ้โห ดูดิ ชนะแบบไม่ใช้ skill โหดอะ กูบอกเลย ใครๆก็ทำแบบกูไม่ได้ กูเอ็มด้วย โอ้โห อยู่แล้ว โอ้โห อยู่แล้ว